ป้ายรณรงค์ด้วยนะฮะนี่ในแต่ละสีนะครับ อ้าวมาแล้วครับตอนนี้ ขบวนผ่านหน้าท่านประธานไปแล้วนะฮะ นะครับ มาแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบครับสีเหลืองมาก่อนเลยนะฮะสีเหลืองนะครับ ตามมาติดๆด้วยนะฮะกีฬาสีม่วงนะฮะ นี่ เป็นการรณรงค์นะฮะนี่นะครับจากน้องๆสีเหลือง นะ สีชมพูมาแล้วนี่ เรเมเยอร์มาแล้วโอ้โหมาแล้วครับตอนนี้สีชมพูหวานแหววสดใสเหมือนเดิมนะครับสีชมพู และขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดสมศักดิ์บำรุงผลนะครับปลัดเทศบาลตำบลไทรม้าให้เกียรติกล่าวรายงานเปิดงานครับขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกนะครับท่านสมาชิกสภานะครับยืนด้านหลังท่านนายกเลยนะครับ
กราบเรียน ท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโคธร กับผมในนาม ของประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนอนุบาลเทศบาลไทรม้า และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลไทรม้าแห่งที่1และแห่งที่2พร้อมคณะกรรมการดำเนินงานจัดการแข่งขัน ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสี ในวันนี้ การแข่งขันกีฬาสีภายใน ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันตามนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า และคณะผู้บริหาร พร้อมได้ดำเนินการจัดการแข่งขันเป็นประจำทุกปีโดยต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์และปลูกฝังทัศนคติที่ดี ของการใช้กีฬาเป็นสื่อกลางในการพัฒนาตนเองทั้งทางร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา นอกจากนี้ยังเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างความสัมพันธ์ ในการดำเนินกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนคณะครูผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ที่จะได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมทางกีฬาอย่างน้อยปีละ1ครั้ง การแข่งขันกีฬาสีภายในประจำปี 2559 ในวันนี้ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ได้กำหนดให้มีการแข่งขันจำนวน 9 ประเภทกีฬาประกอบด้วยกรีฑา กีฬาขว้างไกล กีฬาแข่งเด้งบอล กีฬาเตะบอลเข้าโกล กีฬากระโดดไกล กีฬากระโดดสูง กีฬาชูตบาสเกตบอล และกีฬาฟุตบอล และกีฬาพื้นบ้านอีก3ชนิด นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการประกวดขบวนพาเหรดกองเชียร์ โดยมีคณะสีเข้าร่วม การแข่งขันในครั้งนี้จำนวน4สี ประกอบด้วย สีชมพู สีม่วง และสีเหลือง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโกธร ท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า ได้กล่าวเปิดโครงการจัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนอนุบาลไทรม้าและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งสองแห่งขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนของเทศบาลตำบลไทรม้า แห่งที่1และแห่งที่2ประจำปี 2559 การพัฒนาประชากรในวัยเด็ก ให้มีศักยภาพที่สูงขึ้น และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างมั่นคง ท่ามกลางวิกฤตการณ์ต่างๆรอบด้าน ในขณะนี้ เราจะใช้กลไก ของเด็กและเยาวชน นะครับที่จะร่วมในการพัฒนาประเทศ ให้มี สังคมที่น่าอยู่ เพราะนั้นแล้วการปลูกฝังเด็กในด้านวิชาการก็ดีการพัฒนาด้านสังคมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีสุขภาพ ที่แข็งแรง เพราะนั้นแล้วการแข่งขันกีฬาที่จะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ก็ต้องประกอบไปด้วย คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ตัวของเด็กเองตลอดจนผู้ปกครอง ที่มีส่วนร่วมในการมุ่งมั่น ให้สร้างความสมานฉันท์นะครับและมุ่งให้เกิดความสามัคคี วันนี้ทางเทศบาลเราได้จัดกิจกรรมภายในคือการแข่งขันกีฬาของเด็ก ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะนั้นแล้วผมก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดี กับกองการศึกษาและโรงเรียนในสังกัดทั้ง3แห่งที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในประจำปี 2559 ของโรงเรียนแห่งที่1และแห่งที่2ของเทศบาลตำบลไทรม้าณ บัดนี้ครับ
เอาละครับมาแล้วครับโอ้โห มาแล้ว15 เมตรหญิงมาแล้วเอาละครับเอาละครับ ไอ้ตัวสำรองนี่มันวิ่งเร็วเหลือเกินเอาละครับเอายังไงครับ เตรียมฟังเสียง
ต่อด้วยวิ่ง 15 เมตรนะคะ
15 เมตรชาย
ใช่ค่ะ 15 เมตรชาย
เริ่ม เอาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห ไอ้คนเมื่อกี้น่าดูไอ้คนไปลูกลูกใจลูกใจลูกใจลูกเอาละครับสีเหลืองสีชมพู เริ่มครับตอนนี้สีชมพูพลิกจัดครับโอ้โห กลับมาสีชมพูสีเหลืองสีเหลืองสีชมพูสีเหลืองสีเหลืองสีชมพูนะครับสีเหลืองเข้าเส้นชัยไปแล้
สีเหลืองค่ะ
ว สีเหลืองเข้าเส้นชัยไปแล้วครับตอนนี้นะครับวิ่ง30 เมตรชาย ครับกติกาน่าจะรู้นะฮะนักกีฬาของเราวิ่งกลับตัว
ใช่ค่ะน้องๆน้องๆจะวิ่งมาหากรวยสีส้มนี้แล้วก็กลับตัวกลับไปที่เดิมที่น้องจุดสตาร์ท
ครับ กลับไปที่จุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ
นะคะ
ทดสอบก่อนทดสอบก่อนยังไม่เอาจริง
มาแล้วค่ะสีม่วงนำมาเลยนะ
มาแล้วครับสีม่วงเข้าใจเหมือนกัน
โอเค ไปกลับไป
อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจนี่เอาจริงแล้ว
ค่ะสีม่วงสีชมพูและสีเหลืองค่ะ
สีม่วงสีชมพูและสีเหลืองนะครับสีม่วงเข้าใจไปแล้วนะครับนี่เตรียมตัวนะครับกีฬาส่งไม้ให้เพื่อนนะครับสีแต่ละสีของใครของมัน สีใครสีใครสีมัน เอาเริ่มได้ครับมาครับส่งไม้ให้เพื่อนส่งไม้ให้เพื่อนเอาเพื่อนวิ่งไปส่งไม้ให้เพื่อนอีกทีนึงส่งไปทีนึงส่งอีกทีนึงวิ่งไปลูกวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปส่งอีกทีนึงเข้าเส้นชัยวิ่งไปไกลเลยวิ่งไปไกลเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้ย สวัสดีด้วยสวัสดีด้วยครับสวัสดีด้วย เหรียญเงินได้แก่สีชมพู และผู้ชนะเลิศได้แก่สีเหลืองครับ
ขอเสียงด้วยค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านนายกถ่ายรูปรวมกับน้องก่อน
ครับเชิญท่านนายกถ่ายรูปกับนักกีฬาทั้ง3สีด้วยนะครับยิ้มหน่อยครับห้ามร้องไห้
มองกล้องลูก
ยิ้มหน่อยครับยิ้มเหมือนดีใจเมื่อกี้ดีใจจะร้องไห้เลยเอาละครับโอ้โหนักกีฬาตอนนี้เด้งรอแล้วเด้งรอแล้วโอ้ยฟิตกันน่าดู
ใช่แล้ว
อย่าไปไกลมากครับอย่าไปไกลมากนะอย่าไปไกลมาก เด็กชอบเหรอ เดี๋ยวดูก่อนสิ กลัวจะกลิ้งไม่เป็นไร
ระวังหน้าคว่ำนะคะ
อย่าวางหน้าฟั่มนะครับ พร้อมไหมครับเส้นชัยพร้อมนะฮะกรรมการเกียร์เป่านกหวีดนะครับ บอกนักกีฬาเกียร์พร้อม กองเชียร์เตรียมตัว มาแล้วครับเด้งมาแล้วโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
หิวเลยหิวเลยหิวมาเลยโอ้อ้าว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 สีชมพู
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเด้งต่อเด้ง จะมีสีเหลืองและสีม่วงค่ะ
สีม่วงนะหลุดจากฟุตบอลที่ถือว่าแพ้นะฮะเริ่มใหม่ได้เริ่มมาคือเอามาใหม่เลยต้องรีบหน่อยนะฮะ เล่นบอลหญิงครับเล่นบอลหญิงนะครับนี่
ต่อไปเนี่ยกีฬาขว้างไกลเดี๋ยวให้เตรียมตัวคณะกรรมการนะคะซักซ้อมกับนักกีฬาเลยนะคะ
ขว้างไกลเหรอฮะ
ใช่ค่ะเป็นขว้างถุงทรายนะคะ
โอ้โห ยุ่งแท้
อันนี้ก็เป็นกีฬาจากกรมพละเช่นเดียวกัน
ยุ่ง เข้าสู่หลักสูตรเหมือนกัน
ใช่ค่ะเราจะให้น้องๆเนี่ยขว้างถุงออกมาแล้วก็วัด
ขว้างถุงออกมา
ใช่ค่ะวัดจากจุดสตาร์ทมาจนถึงถุงว่าน้องๆขว้างได้กี่เมตร
ดึงตลับเมตรมาเลย
ใช่แล้วค่ะ
ผู้ปกครองขอความกรุณาอย่าเข้าไปยุ่งนะครับ
ใช่ค่ะ หลักเกณฑ์นะคะน้องๆจะขว้างถุงทรายแล้วเราจะวัดจากจุดสตาร์ทที่น้องยืนไปยังถุงทรายของน้องว่ากี่เมตรนะคะ
ขว้างให้ ไกลที่สุดยาวที่สุดไกลที่สุด
ใช่แล้วค่ะ
ฟังเสียงนกหวีดครับฟังเสียงนกหวีดนักกีฬา ฟังเสียงนกหวีดครับ โอ้โหเป็นคนโยนแปะตรงนี้เลยนี่ขว้างไกลหรือโยนแปะฮะ เอาละครับว่า
ดูจากสายตาน่าจะสีเหลืองนะคะ
นะตอนนี้วัดเลยครับต้องวัด
อ๋อหรืออีกรอบ
ขอทดสอบ
อ๋อซ้อมนะคะซ้อม
ตอนนี้ต้องให้ยาต้องให้เรื่องเลยนะครับขว้างให้สุดมือเลยครับ เต็มเหนียวเลยเต็มเหนียวเลยลูกขว้างให้ไกลที่สุด ฟังเสียงนกหวีด เอาสุดมือเลยโอ้โห ไม่รู้ครับตอนนี้กรรมการกำลังโอ้โหกำลังวิ่ง
ให้กรรมการวัดก่อนนะคะ
เอาตลับเม็ดกำลังวิ่งตลับเม็ดวัดกันหน้าดู
วัดจากจุดสตาร์ทของน้องๆนะคะ
เอาเรื่องเอาจริงอะเนี่ยหรือซ้อมอยู่
สีเหลืองที่หนึ่ง
ฮะ สีเหลืองครับเมื่อกี้ขว้างไกลสีเหลืองได้แล้วนะครับนี่เตรียมตัวตั้งแต่รุ่นเล็กไปถึงรุ่นใหญ่
ใช่ค่ะ
กระโดดไกลมา
รุ่น2 ถึง 3 ขวบนะคะหญิงเตรียมตัวเลยนะคะ
เตรียมตัวครูพี่เลี้ยงครับเตรียมตัวเลยครับไม่เสียเวลาครับเตรียมตัวเลยครับ
เดี๋ยวขอเร่งนิดนึงเพื่อจะให้ทันนะคะเพราะว่าแดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ
เริ่มแดดเริ่มร้อนนะครับนักกีฬาเราเริ่มจะเพลีย นะครับเร็วๆนิดนึงครับเพราะนักกีฬาเราโดนแดดมากไม่ได้ นิดนึงต้องเร่งหน่อยฮะเร่งมือนิดนึงครับเพราะว่าจะนานนิดนะฮะแต่ทีละคนเนี่ย เอาละครับนี่แหละครับเริ่มแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหมฮะ เริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะ
เท่าไหร่คะ
ไม่ต้องกลัวครับการกระโดดไกลนี่เรามีตลับเม็ดแล้วฮะมาวัดเลย ตลับเม็ดเมื่อกี้ยืมก่อสร้างมาเมื่อกี้นี่ จังหวะพอดี อาจารย์บอกไม่ได้พกมา อย่าให้เกินเที่ยงครับคืนเขาหน่อยตลับเม็ดครับก็จะทำงานต่อ ตอนนี้แข่งขันแล้วนะครับกระโดดไกลนะฮะแข่งขันแล้วนะครับวัดเลยครับทุกระยะนะครับวัดเลยนะครับใครไกลสุดจะเป็นผู้ชนะนะครับทุกแต่ละสีนะครับรุ่นแรกจะเป็น 2-3 ขวบไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบไปถึง5 ขวบนะฮะ
ค่ะสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ การแข่งขันกระโดดไกลหญิง 2-3 ปีนะคะ ได้มาแล้วนะคะที่ 1 เป็นสีชมพูนะคะ ที่ 2 สีม่วงและที่ 3 สีเหลืองค่ะ
ได้ผลแล้วใช่ไหม
ค่ะรุ่นแรกนะคะ
2-3 ขวบ
ค่ะ
เอาต่อเลยครับตอนนี้ยังแข่งอยู่ในช่วงของกี่ขวบครับ ผู้ชาย 2-3 ขวบชายนะครับ
1 2 3 โดด
ครับตอนนี้ครับยังแข่งขันกีฬาอยู่นะครับตอนนี้ของประเภท กระโดดไกลนะ ของชาย 2-3 ขวบโอ้โหมีเฮ นะฮะมีเฮนะตอนนี้นะครับ โอ้โห
ผู้รักษาประตูประจำที่เลยทั้งสองสีสีม่วงที่รักษาผู้รักษาประตูประจำสีเลยค่ะ
สีม่วง ประตูแล้วครับ ประจำที่ ตอนนี้ผู้แข่งขันจะมีทั้งหมด5 คน
ค่ะ
ตัวสำรองอีก2
ตัวสำรองทีมละ2นะคะ
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วนะครับสีเหลืองจะบุกเคลียร์ก่อนครับตอนนี้เอาละครับเวลาเดินนะครับเอาละครับโอ้โหนัวเนียนัวเนีย
เวลาเริ่มเดินค่ะ
โอ้โหตอนนี้ยังไงครับกรรมการครับเอาละครับสีม่วงรับได้โอ้โห
โอ้ รับได้ค่ะ
เอาละครับ โอ้โหยุ่งนะครับตอนนี้สีเหลืองบุกครับสีเหลืองบุกสีม่วงมาแล้ว
มาแล้วสีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้ว
สีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้วครับสีม่วงมาแล้วโอ้โห
เอา
นะครับ โอ้โห มาแล้วครับสีเหลืองเอาละครับ ผมโอ้ โห เอาละครับตอนนี้ใคร
โค้ชตะโกนสั่งข้างสนามแล้วค่ะ
โค้ชบอกว่าไอ้บุกเลยครับบุกเลยครับบุกเดียวเลยโค้ชครับโค้ช ไม่ใช่กิตติศักดิ์เสนาเมืองนะ เอาละครับยังไงฮะ ขอได้ฟาว
เป็นสีม่วงนะคะ
เอามาแล้วครับสีม่วงสีม่วงบุกแล้วครับเอาสีม่วงเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงมาแล้วโอ้โหสีเหลืองแย่งได้สีเหลืองแย่งได้เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้
มาแล้วมาแล้วสีม่วงมาแล้ว โอ้ ออกข้างสนามนะคะ
โอ้ฟุตบอลนี่เล่นเขาเล่นดีฮะเล่นดีเขาส่งลูกกันดีมากฮะ
ค่ะ
มีเทคนิคดีเทคนิค เอาใครจะเชียร์สีไหนนะครับ SMS มาได้นะ
ค่ะ
เรายังรับอยู่ ใครชอบสีเหลืองกดนะครับดอกจัน111
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ยังอยู่น่าจะเป็นสูสีกันอยู่นะ
ค่ะยังสูสีกันอยู่นะคะ
สูสียังทำอะไรกันไม่ได้ นะครับผมดูยังไงงงๆ
น้องๆเตะเข้าประตูนะคะไม่ใช่เตะเข้าเต็นท์นะ
ครับ เอาละครับ โอ้โหโค้ชทำงานหนักตอนนี้โค้ชทำงานหนักครับโอ้เอาละครับสีเหลืองสีเหลืองครับยังไงครับสีม่วงสีเหลืองเอาละครับส่งนี่ไม่ใช่ยิงเข้าตัวเอง
โอ้ โค้ชเครียดเลย โอ้โอ
นี่ส่งเข้าโกส่งให้โกส่งให้โก
้
เอาละครับ
สีม่วงหนึ่งคน
สีม่วงสีม่วง
สีม่วงหนึ่งคนแล้วหากรรมการ
สีม่วงมาเร็วมาทุ่มเลยลูก ลูกเอาสีม่วง
คนเดียวมากันสามเลยค่ะ
สีม่วงสามเลยเอาไปดี
เอาสีเหลืองโยน
สีเหลืองเด็กขึ้นไป
โอ้
เอาสีเหลืองไปลุกขึ้นไป เอาละ จะยิงพ่อแน่ๆงานนี้ดูแล้ว เอาละครับ เอาละครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังมันอยู่นะฮะ
เวลาผ่านไปแล้วครึ่งเวช่วงเวลานะคะ
ใคร ครึ่งเวลาครับ 2-3 นาทีแล้วตอนนี้เอาละครับสีม่วงยังไงครับสีม่วงยังไงครับโอ้โหนะครับอย่างที่เรียนครับชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนส่ง
ค่ะ
SMS มาได้
ค่ะ
เตรียมตัวครับ นี่น้องนี่มาเป็นน้องนี่คือเพิ่งอาบน้ำมาเสร็จใหม่ๆเลยฮะ เริ่มครับตอนนี้เริ่มนะครับกีฬาที่แต่งตัวให้น้องขั้นตอนแรกนะครับคือใส่เสื้อผ้าใช่ไหมครับ ใส่เสื้อให้น้อง นะครับใส่เสื้อให้น้อง
ใส่เสื้อก่อนเลยอันดับแรกนะคะ
เอาละครับคุณตอนนี้คุณพี่แต่งตัวให้น้องแล้วใส่เสื้อให้น้องนี่นะฮะ
ค่ะ เหมือนสีม่วงจะ
ตอนนี้สีอะไรสีอะไรใส่ให้อ๋อสีม่วงน่าจะใส่เสร็จก่อนนะดูแล้วยังไงฮะ
ทำก่อนนะคะ
เอาละครับมาเลยครับตอนนี้มาแล้ว
มาแล้วสีม่วงมากางเกงแล้วค่ะ
สีม่วงมาเป็นกางเกงแล้วครับกางเกงแล้วโอ้โหเสื้อเรียบร้อยแล้วกางเกงแล้วครับกางเกงแล้วใส่ยังไงกางเกงฮะเอาละครับมาแล้วน้องนั่งครับโอ้
มาแล้วนี่
อันนี้สีชมพูตามมาสีเหลืองมาแล้วครับกางเกงว่าไงครับน้องใส่ได้ไหมกางเกง
สีชมพูมาแล้ว
ใส่ได้ไหม
น้องนี่นั่งสบายเลย
น้องบอกพี่เร็วๆสิพี่ใส่ช้าจัง เอาละครับ เอาโหสีชมพูจะ
โอ้ยเร็วมากเลยค่ะสีชมพู ใส่ถุงเท้ารองเท้าค่ะ
รองเท้ารองเท้าถุงเท้ารองเท้าเร็วโอ้โหตอนนี้นะครับพี่ยังแต่งตัวให้น้องไม่เสร็จนะฮะยังเหลือถุงเท้ารองเท้าอยู่เอาละครับอ้าว
จะยากนิดนึงนะคะสำหรับขั้นตอนนี้
ต่อ ถุงเท้ารองเท้าขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงครับไม่รู้รองเท้าเบอร์เดียวกันที่น้องใส่หรือเปล่า
ใส่สลับข้างหรือเปล่า
ใส่เบอร์เดียวกันหรือเปล่านะครับใส่รองเท้าให้ดี ให้เรียบร้อย
นักกีฬาที่มัธยมชอบมากเลยนะคะ
นะครับสนใจ
เกาะเต็มสนามเลย
สนใจฮะ โอ้โหรู้สึกว่าสีชมพูจะใส่รองเท้าแล้ว
สีชมพูใส่แล้วค่ะรองเท้าค่ะ
ใส่รองเท้าแล้วสีเหลืองก็ใส่แล้ว สีม่วงตอนแรกนำมาดีเลยนะฮะนำมาดีแต่ยังไม่ทันตอนนี้ไม่ทันตอนใส่รองเท้าเนี่ย รองเท้าเลยครับใส่รองเท้า
มาแล้วมาแล้วสีชมพู
สีเหลืองไปแล้วนะ
ใส่กระเป๋าให้น้อง
โอ้โหกระเป๋าแป้งเกียมปะแล้วเกียมปะแป้งแล้วเกียมเดินทางแล้ว
เป๋าทาแป้งเลยนะคะทาแป้งให้น้อง
โอ้โห นะครับเดี๋ยวจะ2 โมงแล้วต้องรีบหน่อยนะนะครับเดี๋ยวไม่ทันโรงเรียนเข้า โรงเรียนเข้า แป้งด้วยนะต้องมีแป้งด้วยครับต้องมีแป้งด้วยถึงจะไม่จบขั้นตอน สีม่วงยังใส่รองเท้าไม่เสร็จครับสีม่วง สีม่วงยังไม่เสร็จเลยรองเท้ายังยุ่งอยู่รองเท้าอยู่ ตอนนี้ได้ยังครับได้ผู้ชนะยังครับ สีอะไรครับ ชมพูนะครับโอ้โหตอนนี้พี่แต่งตัวให้น้องสีชมพูเสร็จก่อนเพื่อนเลยนะครับไปถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูไม่ตีนะฮะที่เหลือโดนคุณครูทำโทษนะฮะไม่ทัน เอ้า โอ้โห หนักใจหนักใจ โอ้ย โอ้โห โอ้โห เอ้า เออ เออ ชึบ โอ้ย แจ๋ว เออ เอา
ของเราได้ดำเนินการมาถึงบทสุดท้ายแล้วครับขอบคุณท่านนายกที่เหนื่อยแดดร้อนมากด้วยวันนี้ ท้ายนี้ผมขอ เรียนเชิญท่านนายกมอบถ้วยแก่ผู้เข้าแข่งขัน ตามลำดับดังต่อไปนี้ครับ ลำดับที่หนึ่ง ถ้วยรวม กรีฑา ได้แก่ สีเหลืองครับ
ขอใช้มือสีเหลืองครับถ้วยรวมกรีฑานะครับสีเหลืองเชิญตัวแทนมารับรางวัลถ้วยกับท่านนายกครับ
เดี๋ยวครับ ถ้วยรวมอ่ะถ้วยรวม ครับ
เข้ามาร่มๆกันเลยฮะร่มๆกันเลย
ขว้างไกล สีเหลืองครับ
ขว้างไกลสีเหลืองครับมาเลยครับมาสีเหลืองมาเลยครับขว้างไกลนะครับถ้วยรางวัลนะครับ
เด้งบอล สีม่วงครับ
เด้งบอลครับสีม่วงครับนี่มาเลยครับตัวแทนมาเลยครับเด้งบอล
กระโดดไกล กระโดดไกลสีชมพูครับ
กระโดดไกลสีชมพูครับเชิญตัวแทนมารับถ้วยรางวัลครับ
เด็กมาด้วย เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย กระโดดสูง สีเหลืองครับ
กระโดดสูงสีเหลืองอีกแล้วครับโอ้โหนี่สีเหลืองกวาดถ้วยรางวัลไปเยอะมาก แล้วครับกระโดดสูงสีเหลืองมาเลย
ชุดบาสสีเหลืองครับสีเหลือง
ชุดบาสสีเหลืองอีกแล้วครับชุดบาสโอ้โหสีเหลืองวันนี้รับเต็มเต็ม นะครับรับเต็มเต็มเลยฮะโอ้โห
ชนะเลิศฟุตบอลประจำปี 2559 สีม่วงครับ
สีม่วงครับฟุตบอลครับชนะเลิศรับถ้วยรางวัลจากท่านนายกเลยครับเร็วนักฟุตบอลโอ้โหมาแล้ว โอ้โห หันหน้าไปทางโน้นครับถ่ายรูปก่อน
และ ปีนี้ประกวดกองเชียร์พอนั่งดูอยู่คลึกครื้นกว่าปีที่แล้ว คณะกรรมการ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นธรรมโปร่งใส โดยท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง3ท่าน ได้ ตัดสินออกมาแล้วได้แก่ สีชมพูครับ
สีชมพูครับได้ชนะเลิศกองเชียร์ดีเด่นปีนี้ครับขอเชิญตัวแทนสีชมพูมารับรางวัลครับ โอ้โหสีชมพูดูครับเขาสุดยอดจริงๆครับยอมรับนะฮะยอมรับ ตัวแทนมาเลยครับรับถ้วยรางวัลจากท่านนายกครับวันนี้สีชมพูทำได้ดีที่สุดนะฮะวันนี้สำหรับกองเชียร์
หาท่านนายกเลยลูก
นะครับนี่แหละตัวจี๊ดเลยครับตัวนี้ ตัวทำถ้วยเลยตัวนี้
ตัวอ้วนเนี่ยนะ
ตัวอ้วนเนี่ยตัวทำถ้วยรางวัลเลยตัวนี้
ท่านมาแล้วครับท่านนายก <laughs> วิ่งด้วย ทั้งนักกีฬาด้วยทั้ง
นี่แหละครับวันนี้ต้องยอมรับสีชมพูเลยครับ
สุดยอด
มองกล้องนะครับ มองกล้องครับหนึ่งสอง
อะไรลูก
หนึ่งสอง
ครับและในลำดับต่อไป ขอเชิญท่านนายกได้ กล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน สังกัดเทศบาลตำบลไทรม้าในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ครับท่านประธานคณะกรรมการการจัดการแข่งขันท่าน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เด็ก นะครับที่เล่นกีฬาทุกคนและกองเชียร์ทุกท่าน นะครับการกีฬาถือเป็นทักษะและการแสดงออก ซึ่งการเสียสละนะครับและการมีระเบียบวินัยการรู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับเป็นสิ่งที่ดี วันนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกับผมก็ต้องขอปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในของ โรงเรียนอนุบาลทั้งสองแห่งของตำบลไทรม้ารับบัดดีครับขอบคุณครับ